ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว วงในเผย ออมสุชา ตัดขาดคู่กรณี ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว จากกรณีดราม่าธุรกิจเครื่องสำอางที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงค่ะ ล่าสุดเจนจินดา เพื่อนสนิทของสาวแพทณปภา ที่เคยออกมาให้ข้อมูลเบื้องหลัง เรื่องราวนี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว หลังจากที่ออมสุชานั้นได้ไปออกรายการโหนกระแส โดยเจนค่ะได้มีการเปิดเผยว่า หุ้นส่วนคนดังกล่าวของออมเคยมีปัญหากับนักร้องอีกคนนึงมาก่อน และได้เล่าเรื่องราวความเสียหาย จนทำให้นักร้องคนนั้นเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งทำให้ออมสุชาเกิดความเห็นใจ และตัดสินใจทำธุรกิจร่วมด้วย แต่ท้ายที่สุดออมกลับพบว่าหุ้นส่วนคนเดิมได้กลับไปทำธุรกิจกับดาราสาวที่เป็นนักสร้างคอนเทนต์ชื่อดัง จนเจนจินดาเองตั้งข้อสังเกตว่าหุ้นส่วนคนนี้นั้นไม่น่าไว้ใจ ทั้งนี้ค่ะเจนจินดาได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เป็นกำลังใจให้ออมนะ เมื่อกี้ได้มีโอกาสไลฟ์คุยกับนาง นางลั่น ไม่สามารถร่วมโลกกับคู่กรณีได้แล้ว ส่วนทางแบรนด์ก็ยังคงพัฒนาต่อไป เตรียมพบกับสินค้าใหม่ได้เลย ไปต่อไม่รอแล้วนะ เชิดเชิด